บทเพลงเขมรไล่ควายจากหนังสือดรุณดุริยางค์เล่ม 3 ฉบับสัตว์น่ารักในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เรามาเล่าเรื่องราวของคนที่ไล่ควายกันดีกว่านะคะ ในทุ่งนาว่าเป็นยังไง เขมรไล่ควายจริงเป็นบทเพลงไทยเดิมไม่ใช่บทเพลงแต่งใหม่นะคะ ไม่ทราบผู้ประพันธ์มีท่อนเดียวเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานนะคะสำหรับบทเพลงเปียโนนี้เนี่ยก็ได้เรียบเรียงให้มีความคึกคักนะคะ แล้วก็มีความเล่าเรื่องราวของคนนะคะที่กำลังไล่ควายอยู่มีการหลอกล่อมีการวิ่งไล่จับกันไปมานะคะ แล้วก็มีทริคต่างๆ ในการที่จะหลอกล่อควายตัวนี้นะคะ ให้จนมุมยังไงดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยลองมาดูกันว่าส่วนไหนที่เป็นส่วนที่ไล่ควาย และส่วนไหนที่เป็นส่วนหลอกล่อควายกัน เราจะแบ่งด้วยการที่ Dynamics นะคะ หรือว่า ความดังเบาแตกต่างกัน เช่น ตอนแรกเนี่ยจะเป็น forte นะคะ ส่วนที่เป็นเปียโนเนี่ยให้น้องๆคิดถึงว่าน้องๆกำลังหลอกล่อ หรือว่ากำลัง แกล้งน้องควายหรือหลอกให้เขาจนมุมอยู่ว่าให้เขาคิดไปอีกทางนึงว่ายังไงทำให้แบบเล่นให้มีเสียงเบาๆนะคะ ลองดูนะคะ สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยเป็นเสียงที่เราไล่ควายก่อนก็จะมีการไล่นิ้วเร็วๆ มีการไล่สเกลด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่ามีเสียงสเกล อันนี้ก็เหมือนกับอันนั้นไล่สเกลใช่ไหมอันนี้ไล่ควายแทนนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะก็จะมาถึงท่อนที่หลอกล่อ จะเป็นเสียงเปียโนก็คือเสียงเบานะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้น้องๆพยายามทำให้มันชัดเจนว่าเสียงเบาหรือเสียงดังเนี่ยต่างกันยังไง แล้วมันบอกเล่าเรื่องราวต่างกันยังไง อย่าลืมนะคะว่าเสียงฟอร์เต้หรือเสียงการวิ่งโน้ตในมือขวาหรือมือซ้ายต่างๆนะคะ บอกเล่าถึงการไล่ ควาย ส่วนสิ่งที่เป็นเสียงเบาๆนะคะ ก็เหมือนกับการหลอกล่อควายอยู่ น้องๆลองเล่าเรื่องราวให้สนุกนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยจินตนาการไปกับเราด้วยละกันนะคะ